ไปนะคะ ไปจ่ายตังค์นะคะ แล้วคือมันเนี่ย เออ นี่นะคะ เจ๊เขาก็จะจ่ายตังค์นะคะ อันนี้คือมาซื้อของกินหมูกระทะเนาะ โอเคนะ
อุปกรณ์เราครบแล้วก็ขึ้นฉ่าย ต่อไปเราก็สิไปซื้อหมูกัน ไปกันเลย ขี่มอไซค์แว่นๆ มาเลยจ้า ไปกับสาวหัวหยอง <laughs> แล้วเราก็มาพากันมาซื้อหมูนะคะ นี่ก็เพิ่งมาถึงร้านหมูสดนะคะ เราก็สิพาไปเฮ็ดหมูกระทะปันเด็กน้อยกินค่ะ นี่เลย
เดี๋ยวนี้คุมื้อของไทยเนาะ
ค่ะ
หมูสี่ตัวใกล้สิเบิดละ
นั่นแหละจังฟ้าวมาซื้อ ย่านหมูเบิดก่อน ว้า สะออนหมูสดๆ เลย
ใกล้สิเบิดละสี่ตัว
จ้ะ
เบิดไว
เดี๋ยวหมูสดนำละเนาะ หมูเราสดเด้
แป๊บเดียว
นี่เลย เนื้อหมูเฮาก็ได้แล้วนะคะ นี่ทุกคน หมูสามชั้นแล้วก็เนื้อนะคะ อันนี้รวมกันเท่าใด 5 โลครึ่งเนาะ เกือบ 6 โล บ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใดล่ะค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อเรานะคะ ต่อไปเฮาก็สิไปซื้อพวกอุปกรณ์ทำแบบอะไรนะ พวกผัก พวกน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ต่างๆ นะคะ ก็สิไปซื้อแบบพวกเฮ็ดให้เด็กน้อยกิน พวกเฟรนช์ฟราย ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์เราครบแล้วเนาะ มาซื้อเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไปให้เด็กน้อยอีหยังเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เด็กเฒ่าเนาะ อันนี้ <laughs> ต่อไปเหลือผัก ไป เฮาไปซื้อผักต่อบัดทีนี้ ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งแล้วก็โหระพา ต่อด้วยร้านผักสด
90
ค่ะ บักนาวเด้ค่ะ
110
สดอีหลีเนาะ ผักเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คืออาหารของเฮามื้อนี้ อุปกรณ์ของเฮามื้อนี้เนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาฮอดบ้านสวนของเฮาแล้ว หมู แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ว่าซั่น แนวเฮ็ด เอ้า อุ๊ย ขาดถุง ขาดถุงน้ำจิ้ม เอาไปปะไว้ก่อน เหี่ยระเบิดอันนะคะ ไปปะไว้ก่อน นี่คือเนื้อหมูของเรา เฮาก็ได้มาครบแล้ว นี่ก็สิเป็นขึ้นฉ่าย บ่ว่าสิเป็นกระเทียม แล้วก็พวกถั่วนะจ๊ะ อันนี้พวกนี้ก็สิเป็นผักแครอท ก็สิเฮ็ดพวกยำนะ นี่ค่ะ ป๊าด ผู้แกะฮอทดอกมาคักแท้พุ้น ไผล่ะ เป็นหยัง อันนี้คนฟักหมูนะจ๊ะ สำหรับหมูสับก็สิฟักนิดเดียว เพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดยำค่ะ ใส่ยำวุ้นเส้น แล้วก็เนื้อหมูของเฮานะคะ ในนี้ก็สิเป็นอันทางสามชั้นนำนะคะ แล้วเอาเนื้อนำ แล้วก็สิเป็นคนแกะลูกชิ้นฮอทดอกของเฮานะคะ เพื่อที่ใส่ยำพร้อมนะจ๊ะ ก็สิมีเฟรนช์ฟรายของเด็กน้อยที่เฮาซื้อมา ก็สิมีพวกผักบุ้ง ผักคะน้าก็มี แล้วก็พวกเส้น เฮาก็สิเตรียมเฮ็ดกินมื้อแลงนะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินนะคะ แล้วก็พากันกินกันแบบชิลๆ ตากบรรยากาศเทิงภูเขา ยังอีกชั้นหนึ่งจ้ะ อุปกรณ์เฮ็ดยำเฮา ป๊าด พริกกะแดงคัก สีสดๆ เลย แล้วก็มีแครอท บักนาว ฝ่ายแกะกระเทียมกับพุ้นนะ ฟันน้ำนม คนฟักกับสาวหัวหยอง ผักคะน้าก็สดๆ
กับยายนกหัวหยอง
เมนูยำของเรากำลังเฮ็ดยำนะคะ เป็นตาแซ่บ สีสันคือแบบ อื้อหือ
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยตัก
แซ่บหลาย
อีกลูกเดี๋ยว
ก็สิมียำ มีหมูบักนาว หมูมะนาว แล้วก็สิเป็นหมูกระทะนะคะ เมนูแรกของเราเสร็จเรียบร้อย ป๊าด เป็นตาแซ่บเลยเนาะ ยำรสจัดจ้านมากเลย ตักให้เด็กน้อยกินจักถ้วยแล้ววะ สามสี่ถ้วย แซ่บนะลูก พี่มอนอร่อยไหม อร่อย อือหือ เฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ อันนี้อาหารของเด็กค่อยนะจ๊ะ ของลูกนะคะ ก็สิเป็นเฟรนช์ฟราย เมนูต่อไปก็คือหมูมะนาวทุกคน แซ่บแซ่บ ผักคะน้าหวานบักอย่างคัก สำหรับอันนี้เฮาก็เฮ็ดใส่สองจานนะคะ เอาไปให้เฮือนของแม่ย่านะคะ จานหนึ่ง คะน้าเฮาก็แช่น้ำแข็งเย็นๆ กรอบๆ นะ หมูเฮาก็หมักไว้แล้วเฮาก็มาลวก ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆ แบบนี้ทุกคน รสชาติแซ่บขนาดทุกคน หวานกรอบของคะน้า